เอาใหม่ก็เป็นว่าตอนนี้ก็เป็นเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะเป็นเดี๋ยวนี้ตอนนี้ ซึ่งว่าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้เนี่ยก็คือเรียนรู้ความจริงซึ่ง มีอยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวนี้นะ ก็มีอะไรก็ต้องบอกกันก็มีตัวเองมีตัวเรานะที่เรียกว่าตัวเราเราเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าไม่ลืมเราไม่ลืมตัวตรงเนี้ยเท่ากับว่าเป็นการเห็นอยู่รู้อยู่ว่า มันมีอยู่ ทำไมต้องรู้ตัวเราอ่ะก็เพราะตัวเรามันเป็นตัวสิ่งที่ต้องรู้ รู้ไปเพื่ออะไรเพื่อจะได้แจ่มแจ้งใน สิ่งที่เรียกว่าตัวเราแล้วโดยแท้จริงอ่ะมันตัวเราหรือเปล่า ไม่ใช่เลยตัวเรามันไม่ใช่เรา แต่ที่เรียกว่าเราเนี่ยมันก็แค่สมมุติเรียก แต่ถ้าตัดคำว่าเราออกมันจะเหลืออะไร เนี่ยคือไม่มีภาษาเรียก <laughs> แต่เราก็ต้องเรียกเนาะในการสื่อสารในการพูดคุยเนี่ยจะต้องเรียกโดยสมมุติว่าสิ่งนี้เรียกว่าตัวเรา แต่โดยความจริงแท้เนี่ยมันไม่ใช่เรา ถ้ามีคนถามว่า เมื่อมันไม่ใช่เราแล้วมันคืออะไรเราก็ต้องเอาสมมุติมาเรียกอีกว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าสังขารเป็นกองสังขารซึ่งประกอบด้วยกายกับใจ กายกับใจเป็นสังขาร นะทีนี้การที่เรารู้ตัวเราเนี่ยมันก็ทำให้รู้จักสังขาร แล้วรู้จักสังขารแล้วมันเป็นยังไงก็มันสามารถที่จะ เข้าใจได้ว่าสังขารเนี่ย ที่พระพุทธเจ้านะอันนี้ขออ้างพระพุทธเจ้านิดหนึ่งเพราะว่าเป็นหลักธรรมเป็นสัจธรรมซึ่งเรารู้เองไม่ได้ ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกทางเป็นผู้ชี้แนะ เมื่อเรามีข้อมูลว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งเนี้ยจริงๆมันก็คือสังขาร เพราะนั้นการที่รู้ตัวเราเท่ากับว่ารู้กองสังขาร แล้วสังขารคืออะไรก็สังขารก็ท่านก็บอกว่าสังขารไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์เป็นทุกข์สังขารก็เป็นอนัตตาอนัตตาเนี่ยต้องให้แม่นเลยถ้าแปลเป็นไทยคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เพราะนั้นสัจธรรมตรงนี้มันจะต้องแจ่มแจ้งอยู่ในใจเนืองๆนะหมายความว่าจะเดินจะนั่งจะนอนต้องเห็นอยู่รู้อยู่แล้วต้องรู้ด้วยเป็นสัมมาทิฏฐิคือรู้ด้วยความถูกต้อง ถ้ารู้ด้วยความถูกต้องไม่ว่าอะไรเกิดในขณะปัจจุบันนั้นเนี่ยเมื่อมีความรู้ถูกต้องซึ่งเรียกว่าปัญญาเนี่ย มันก็ไม่มีใครทุกข์เพราะว่ามันไม่มีเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ถ้าลืมตัวเมื่อไหร่หลงเมื่อไหร่นั่นมันจะมีตัวเราโดยอัตโนมัติ เพราะนั้นการที่เห็นตัวเองรู้ตัวเอง มันจะทำให้ พ้น จากความเป็นตัวเอง จริงๆหลักธรรมะไม่ยากเลยไม่ยากเลยขอให้จำหลักไว้ตรงนี้ไว้ ปัจจุบันก็เห็นอยู่มีอยู่ ก็มีปัญญาจากการได้ยินได้ฟังจากการที่พิจารณาบ่อยๆมันก็จะรู้ว่ามันไม่เป็นเราไม่ใช่เราเนี่ยที่นั่งที่เดินที่พูดที่ขยับที่เคลื่อนไหวเนี่ย มันแจ่มแจ้งอยู่แล้วแจ่มแจ้งที่ท่านบอกไงท่านบอกว่ามันไม่เป็นเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราก็เห็นมันเห็นบ่อยๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงแล้วเห็นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่รู้อยู่ เนี่ยคือหนทางการปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ก็คือเห็นแบบนี้รู้แบบนี้ อย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องไปเรียนรู้มันมากหรอกไอ้ความรู้อื่นๆมันก็เอาโอเคอาจจะเรียนรู้ได้เป็นส่วนประกอบ แต่การรู้เพื่อออกจากทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันต้องรู้เรารู้ตัวเอง และก็รู้ด้วยปัญญารู้ด้วยความเข้าใจถูกสำคัญถูกว่ามันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา ถ้าขยายความก็คือว่าอะไรบ้าง ที่มันมีอยู่ในกายในจิต ในส่วนกายก็เกิดในกายมันก็มีใช่ไหมกายถ้าพูดถึงเรื่องกายก่อนก็คือที่มันเคลื่อนไหวได้กระดุกกระดิกได้เดินยืนนั่งนอนเห็นไหมเดินยืนนั่งนอนนี่คือกายกายก็เป็นสังขาร เมื่อเห็นกายเท่ากับว่ารู้ว่ามันเป็นสังขาร เมื่อรู้กายก็จะเข้าใจได้ว่ามันเป็นสังขาร แล้วในกายในกายมันก็จะมีอะไรมากมายที่มันเคลื่อนไหวเนาะระบบการหายใจระบบการขับถ่ายระบบไหลเวียนต่างๆอ้าวมันก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวก็กายเคลื่อนไหว เมื่อมีความเข้าใจถูกมันก็จะเข้าใจได้เลยว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่ถูกรู้ มันไม่เคยเป็นเราเลย แล้วก็ในกายมันก็มีอะไรอีกก็มีความเจ็บความปวดความเมื่อยซึ่งจะเรียกว่าเวทนาก็ได้ มันมีอยู่แต่เมื่อรู้ว่าตอนนี้ความเจ็บความเมื่อยเกิดขึ้นแล้ว มันมีปัญญาเข้าใจได้ว่าไอเนี้ยมันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เรา มันแม่นยำมากคือหลักธรรมเนี่ยต้องแม่นเป๊ะเลยว่า พระพุทธเจ้าบอกว่ายังไงก็เห็นอยู่รู้อยู่ก็เรียกว่ารู้ตาม เห็นอะไรก็เห็นตามรู้อะไรก็รู้ตามตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เมื่อเป็นอย่างนี้เอากายก็ไม่เป็นเราไม่ใช่เราสิ่งที่เคลื่อนไหวอาการกิริยาท่าทางต่างๆมีการทำนู่นทำนี่ก็เห็นอยู่เป็นปัจจุบันเห็นด้วยความเข้าใจถูก มันก็ไม่ใช่เรา แล้วที่ไอ้ที่เจ็บที่ปวดที่เมื่อยเนี่ยมันมีอยู่เนืองๆมีอยู่จะเรียกว่าตลอดเวลาก็ได้เนาะจะปวดบางทีปวดมากปวดน้อยเนี่ย มันก็แสดงให้รู้อยู่แล้วก็เห็นอยู่ ทีนี้เห็นอยู่มันต้องมีปัญญาบวกเข้าไปว่า มันก็สักแต่ว่าอาการสักแต่ว่าปวดสักว่าเมื่อยซึ่งมันไม่เป็นเราซึ่งมันจะต่างเก่าเมื่อก่อนนี่ มันเป็นเราปวดใช่ไหมเราปวดเราปวดกูปวดเราปวดแต่เมื่อศึกษาปฏิบัติธรรมเห็นอยู่เนืองๆสะสมปัญญาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเข้าใจได้ว่ามันเป็นแค่ความปวดความเมื่อยแต่มันไม่เป็นเรา มันต้องมีอาการนี้มันต้องมีอยู่แล้วเพราะมันมีร่างกายมีขันธ์มีพวกนี้อยู่เนาะมันก็ต้องมีแต่เข้าใจในสิ่งที่มีเนี่ย ว่ามันไม่เป็นเรา แล้วส่วนจิตก็เหมือนกันจิตที่มีความอะไรล่ะโลภะโทสะโมหะเนี่ยแต่ต้องอ่านให้ออกก่อนว่าตอนนี้กำลังมีโทสะ ถ้าโทสะเกิดขึ้นก็รู้อีกว่าโทสะมันก็เป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมา แล้วก็เรื่องนี้ ท่านผู้รู้พระพุทธเจ้าท่านก็บอกแล้วว่าโทสะก็คือเป็นอาการทางจิตมันก็เกิดขึ้นเกิดเกิดดับดับอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรามันก็ไม่เป็นเรา เพราะฉะนั้นเวลามันโกรธมันอะไรก็ดีก็รู้จักมันเห็นมันรู้มันเข้าใจได้ ปัญญาเนี่ยมันจะเฉียบแหลมฉับคมต่อเมื่อเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆมันเกิดมาทีก็เห็นทีหนึ่งรู้ทีหนึ่ง มันก็สะสมปัญญาไปเรื่อย ทีนี้มันจะเกิดสติปัญญาที่เร็วนะพอความโกรธความหงุดหงิดเกิดขึ้นโลภะโทสะเกิดขึ้นปั๊บมันจะเห็น แล้วพวกนี้ก็เป็นสิ่งถูกเห็น พอเป็นถูกเห็นเสร็จการที่ได้พัฒนาเห็นซ้ำๆๆเนี่ยมันจะเกิด ก็เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิที่ตั้งมั่นมากขึ้นแล้วมันก็ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปหลงไม่เข้าไปเป็นมันก็ได้แต่เห็นแจ้งรู้แจ้ง นะก็ไม่หลงไปใน ที่เรียกว่าอาการของจิตอ่ะ แล้วก็อื่นๆก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจ มันก็จรมามันก็โผล่มาให้รู้ให้เห็นเห็นซ้ำๆมาทีนึงก็เห็นทีมาทีก็เห็นที เดี๋ยวมันก็เป็นสติปัญญาที่มันแก่กล้าไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นการสะสม บางคนมันไม่สามารถที่จะเข้าใจได้แบบฉับพลันทันที มันต้องสะสมปัญญาไปเรื่อยๆทีนี้ถ้ามีความเพียรที่เรียกว่าความเพียรก็คือเพียรรู้ เพียรละความเห็นผิดเพียรละที่มันเข้าใจผิดๆเนี่ยให้มันเข้าใจถูก อันนี้ก็เป็นความเพียรเป็นความเพียรที่ถูกต้องนะมันก็สามารถที่จะออกจากสิ่งนั้นๆได้ รวมแล้วเนี่ยรวมแล้ว การปฏิบัติธรรมออกจากทุกข์ก็คือถ้าพูดอย่างย่อก็คือรู้ตัว รู้ตัวคำว่ารู้ตัวนั่นหมายความว่ารู้ทั้งหมดทั้งตัวอะไรที่มันเด่นชัดขึ้นมาในขณะปัจจุบันก็รู้สิ่งนั้น ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปค้น รู้ในตอนที่มันรู้ได้นี่เป็นเรื่องของสติแต่ว่าถ้ามันไม่รู้แต่เราตั้งใจจะรู้เราเอาตัวเราไปรู้พยายามจะรู้อย่างนี้มันไม่ปกติมันไม่เป็นธรรมชาติ ต้องมันเกิดเองเกิดก่อนแล้วก็รู้เอา เกิดแล้วรู้เกิดแล้วรู้แต่ถ้ามันไม่รู้ไม่มีปัญหาไม่รู้ก็ผ่านไป ต่อให้รู้มันก็ผ่านไป รวมแล้ว ไม่รู้ก็ผ่านไปรู้ก็ผ่านไป เมื่อเห็นสิ่งเกิดขึ้นมันผ่านไปผ่านไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งถูกเห็นเหมือนกับรถวิ่งอย่างเงี้ย รถวิ่งบนท้องถนนเห็นไหมพอเห็นปั๊บ หมายว่ายืนอยู่กับที่เนาะรถวิ่งผ่านไปปั๊บมันก็เห็นผ่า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 น พอเป็นผ่านผ่านแบบนี้ มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้ยึดไม่ได้ติดไม่ได้เกาะอะไรเลยมันแค่ผ่าน เพราะนั้นการรู้ตัวก็เหมือนกันคือรู้แล้วก็เห็นความผ่านของมันคือมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป มันหลักมันก็มีประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่า อันนี้ต้อง <laughs> ถ้าสมมติว่าถามหลวงพ่อว่าแล้วหลวงพ่อเนี่ยกว่าจะรู้แบบนี้มันยังไง เริ่มต้นหลวงพ่อรู้แบบนี้ไหมหลวงพ่อก็บอกว่าไม่รู้แบบนี้ ต้องใช้เวลาสะสมเรียนรู้คือทั้งฟังทั้งปฏิบัติ อ่านประกอบบ้าง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวฟังมันก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคือเขาเรียกว่าฟังแล้วให้เข้าใจ ตัวปฏิบัติก็คือเมื่อเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามที่เข้าใจ แล้วก็ต่อมามันก็จะเห็นตามความเป็นจริงตามที่ ภาคปริยัติที่เขาบอกมาเนี่ยมันจะเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะร้องอ๋อขึ้นมาว่า อ๋อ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 แบบนี้มันจะบางอ้อไปเรื่อยแหละ ตรงนี้มันก็สะสมสะสมสะสมพอสะสมมากๆเข้ามันก็ คือมันเรียกว่าเป็นปัญญาเนาะ ก็เอาปัญญาที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เอามาใช้งานทุกขณะปัจจุบัน ทุกขณะปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยใช้งานยังไงเช่น ตอนนี้รู้สึกสมมติว่าพูดถึงทางกายนะก็เห็นกายอยู่ก็แค่รู้ว่ามันมีอยู่ มันเคลื่อนไหวอยู่ ก็รู้ว่ามันเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมันเป็นแค่ปรากฏให้รู้เท่านั้นเองความเมื่อยความเจ็บเนี่ยที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามันรู้ได้ก็คือก็รู้ ถ้ามันรู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นให้มันรู้คือให้มันรู้เอง จิตใจความรู้สึกนึกคิดอย่างปัจจุบันเนี้ยไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าไม่มีใครชมเนี่ย มันก็ โอเคก็ถือว่าเป็นปกติไม่มีอาการแบบเป็นลบเป็นบวกมันก็เป็นอาการปกติก็รู้ได้ว่ามีอาการแบบนี้ แต่ถ้าขณะใดปัจจุบันใดก็ตามเสียงกระทบหูจมูกได้กลิ่นลิ้นรู้รสแล้วมันเกิดความปรุงแต่งในจิตชอบบ้างไม่ชอบบ้างยังไงก็แล้วแต่มันก็ปรากฏให้รู้ก็แค่รู้มันใช่ไหม หรืออยู่ๆมีคนชมถ้ามันฟูขึ้นก็แค่รู้ มีคนด่ามีคนตำหนิถ้ามันแฟบลงก็คือรู้แต่ทั้งหมดนี้คือเป็นอารมณ์เป็นสิ่งที่ถูกรู้แล้วมันก็ผ่านไปผ่านไป อันเนี้ยเมื่อเข้าใจธรรมะแล้วมันก็คือต้องปฏิบัติโดยวิธีนี้คือรู้อย่างเดียวแต่เมื่อก่อน มันไม่เข้าใจหลักการปฏิบัติมันปฏิบัติเพื่อให้เราเนี่ย ถูกใจให้เราเนี่ยได้สิ่งที่เป็นบวกเป็นสิ่งที่ดีๆเป็นสิ่งที่เราต้องการเช่น จิตต้องนิ่งจิตต้องสงบไม่มีความหงุดหงิดไม่มีคือมันอยากได้สิ่งพวกนี้ แต่เมื่อปฏิบัติเมื่อเดินปัญญาขั้นหลุดพ้นเนี่ยอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นในกายในจิตอะไรก็ได้ เพียงแต่รู้มัน นะอะไรก็ได้ <laughs> คือ รวมๆเลยคืออะไรก็ได้ถูกใจก็ได้ไม่ถูกใจก็ได้ก็ได้เพราะอะไร เพราะทุกอย่างเข้าใจด้วยปัญญาแล้วว่าทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันจรเข้ามาเนี่ยมันไม่เคยเป็นเราเลยมันเป็นแค่สังขาร เนี่ยถ้าเข้าใจด้วยปัญญาแล้วไม่หลงยึดสังขารไม่เป็นสังขารมันก็หลุดพ้น เห็นสังขารอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจถูกต้องว่ามันเป็นสังขารมันสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์เป็นธรรมะไม่ใช่ตัวตน เห็นอยู่อย่างเงี้ย นี่แหละคือมันเป็นหนทางที่จะปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เพื่อพ้นทุกข์ ไม่ต้องไปอะไรมากแล้วตอนนี้คือ รู้กันภายในขอบเขตเพื่อออกจากทุกข์ก็คือรู้แบบนี้แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ในโลกเนาะ อยู่ในโลกชีวิตประจำวันมันก็เกี่ยวข้องกับโลกเยอะ แต่ทีนี้มันแยกด้วยปัญญาได้ว่าอะไรคือโลกโลกก็คือสิ่งที่จิตส่งออกนอกแล้วก็มีการคิดมีการค้นมีการกระทำอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นโลกเป็นสิ่งที่สมมุติแต่มันไม่ใช่เป็นหนทางออกจากทุกข์ แต่หนทางออกจากทุกข์เนี่ยมันต้องรู้สึกตัวเป็นระยะเป็นระยะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันไม่เป็นเรา พอเข้าใจถูกแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำอะไรมันก็เข้าใจถูกเช่นสมมติว่าทำงานเนี่ย พอทำงานปั๊บ ถ้าเข้าใจผิดเนาะมันก็จะไปหมายว่าเราเป็นผู้ทำงาน แต่ถ้าเข้าใจถูกมันก็จะรู้ว่าการทำงานมีอยู่คือมีกิริยาท่าทางมีการเคลื่อนไหวมีอยู่ แต่กิริยาท่าทางแบบนี้มันไม่เป็นเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแบบนี้ก็ทำงานได้แต่ความหลงผิด ถ้ามันไม่หลงก็คือมันเข้าใจถูกว่ามันไม่เป็นเราทำงานแต่มันเป็นแค่กิริยาอาการก็เห็นมันอยู่ แต่ถ้าหลงเมื่อไหร่เราเป็นผู้ทำงาน แต่ถ้ารู้เมื่อไหร่รู้ถูกต้องเนาะไม่ใช่เราเป็นผู้ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ทีนี้ <laughs> พอเราจับหลักตรงนี้จับหลักแม่นแล้วว่าอะไรก็เป็นสังขารอะไรก็ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ตาม มันไม่ใช่เราละ นะแม้กระทั่งเช่นความขยันความขี้เกียจอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจนะ ถ้าหลงผิดมันก็จะไปยึดถือว่าเราเป็นผู้ขี้เกียจ ถ้าเข้าใจถูก มันก็รู้ว่าเป็นแค่อาการ แล้วมันก็ผ่านไปมันไม่ได้ตั้งค้างฟ้าอะไรหรอกมันก็เสื่อมไปหมดไป ความขยันก็เหมือนกันมันเกิดขยันทำโน่นทำนี่ขึ้นมา ถ้าหลง มันก็ไปยึดถืออาการนั้นว่าเป็นเราเราขยัน แต่ถ้าเห็นมันอยู่แต่ว่าไม่หลงยึดถือมันก็เป็นแค่อาการเป็นอาการที่เราเรียกโดยสมมติว่ามันเป็นความขยัน เพราะฉะนั้นรู้ด้วยปัญญาคือรู้แบบนี้รู้ว่ามันไม่เป็นเราจะขยันหรือไม่ขยันมันก็ไม่เป็นเรา แล้วก็เห็นความผ่านไปของมัน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกให้เพื่อ เป็นตัวอย่างเอาไว้ส่วนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้เพราะอะไรเข้าใจสิ่งนี้เป็นตัวอย่างแล้ว อื่นๆมันก็มันลักษณะเดียวกันว่า อะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรามันไม่เป็นเรา เนี่ยคือหนทางออกจากทุกข์คือเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นถูกเป็นความเข้าใจถูก แต่ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐินะคือเป็นมิจฉาทิฏฐิคือเป็นความเห็นผิดเนี่ยต่อให้ทำความเพียรต่อให้ขยันน่ะกี่ภพกี่ชาติมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะมันหลงว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราเป็นผู้ขยันเราเป็นผู้มีสติเราเป็นผู้ขาดสติเราเป็นผู้มีปัญญาเราเป็นผู้ไม่มีปัญญาอย่างเงี้ยต่อให้ทำความเพียรไปเถอะมันไม่ไปถึงไหนเพราะว่า มันเข้าใจผิด เหมือนกับปิดกระดุมเม็ดแรกนะถ้ามันผิดมันผิดเลยแต่ถ้าปิดกระดุมถูกเม็ดต่อไปมันก็ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ขณะที่เริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องฟังให้เข้าใจ เมื่อฟังเข้าใจแล้วก็เอาความเข้าใจเนี่ยเป็นปัญญาที่ใช้ว่า ทุกอย่างมันไม่เคยมีเราเลย แล้วก็เดินคู่กันไปเลยจะปฏิบัติจะเดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่เข้าใจได้ว่าที่เดินก็ไม่ใช่เราที่ทำอย่างนั้นที่ฝึกสติก็ไม่ใช่เราเป็นเนี้ยเนี่ยมันเขาเรียกว่าปัญญามันเกิดพร้อมๆกับ กิริยาท่าทางอาการต่างๆมันก็อย่างนี้ก็สามารถหลุดพ้นได้หลุดพ้นได้เพราะปัญญา เห็นแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงว่ามันมีแต่สังขารเท่านั้น สังขารไม่เที่ยง สังขารเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรา แค่นี้แหละ อะไรเกิดขึ้นก็ ไม่มีปัญหา แค่นี้ก่อน